สวัสดีค่ะ MT03 ทูตโอเล่อารี นนทบุรี ผู้เข้าประกวด Miss Tourism World Thailand 2021 ค่ะ วันนี้โอเล่จะพาไปทำความรู้จักกับจังหวัดนนทบุรีให้มากยิ่งขึ้น จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
นนทบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย มีทั้งหมด 6 อำเภอด้วยกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่อำเภอแรก อำเภอปากเกร็ด อำเภอนี้ถือว่าเป็นอำเภอที่ยอดฮิตแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยล่ะค่ะ หลังจากไหว้พระทำบุญกันเสร็จแล้วก็มาแวะคาเฟ่จิบกาแฟถ่ายรูปพักผ่อนกันค่ะ ต่อกันด้วยอำเภอที่ 2 อำเภอบางบัวทองค่ะ เมื่อ22ถือเป็นสถานที่ที่คนนิยมมามากที่สุดในจังหวัดค่ะ อำเภอที่ 3 เป็นอำเภอเมืองนนทบุรีของเรานั่นเองค่ะอำเภอนี้เป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัดนนทบุรีเลยล่ะค่ะ มีทั้งวัดสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญต่างๆด้วยค่ะ อำเภอต่อมาคืออำเภอบางกรวยค่ะ น้ำวัดตะเคียนนะคะ แล้วก็มีสตูดิโอชมเชยด้วยค่ะ ที่นี่สวยและมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ ถัดมาคืออำเภอไทรน้อยค่ะ น้ำไทรน้อยถือเป็นธุรกิจชุมชนเลยนะคะ ที่เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอยากให้มาเที่ยวชมมากๆเลยค่ะ การช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและธุรกิจชุมชนนะคะ มาถึงอำเภอสุดท้ายค่ะอำเภอบางใหญ่ นี่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวและศูนย์การค้ารอให้ทุกคนมาเยี่ยมเยือนนะคะ
ในนามของทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดนนทบุรีนะคะ โอเล่ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวจังหวัดนนทบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ